สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางไซง่อนวันที่ 10 กรกฎาคมกันยายน 2565 เนาะพี่น้องเนาะสิมกรกฎาอย่างเนาะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เรามาดูวันที่ 9 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 9 ก็หลุดอีกแล้วนะคะ พี่น้องไม่ค่อยมานะคะ วันที่ 9 จะให้เด่นปกติ 0 และ 9 เด่น VIP 7 และ 6 เด่นรวมนะคะ พี่น้องคะ 9 และ 5 นะคะ ปกติบนมา 9 9 5 6 ล่าง 4 1 นะคะ พี่น้อง 9 มาหลักร้อยนะคะ 5 มาเด่นรวมนะคะ พี่น้องคะ VIP ใจให้ 7 และ 6 ถ้าวิ่งรูดก็น่าจะได้นะคะ บนมา 804 ล่าง 56 นะคะ มาเข้าคู่ 04 ด้านบนนะคะพี่น้อง 5 มาเด่นรวมนะคะ แล้วก็ 6 นะคะ จับคู่เด่นแยกใส่เด่นรวมก็น่าจะได้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาต่อวันที่ 10 ค่ะ วันที่ 10 นะคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ 9 มาคำนวณนะคะ ปกติกับ VIP ปกติ 956 VIP 804 9บวก5บวก6บวก8บวก4ได้ 32 32ลบ1เหลือ 31 นะคะ บวก 1 ได้ 33 นะคะ ใจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิม ถ้าใครอยากได้ 3 ตัววันนี้เอา 3 มาด้วยนะคะ พี่น้องขา11ถึง19 ค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39 ค่ะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ 11ถึง19 ใจมัก 12 ค่ะพี่น้อง 12 21 นะคะ 13 31 15 16 19 นะคะ 21ถึง29 21 22 24 27 28 29 ค่ะ 31ถึง39 32 23 นะคะพี่น้อง 34 33 ด้านหน้านะคะ 35 37 38 39 นะคะพี่น้องค่ะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่ 9 และ 8 ค่ะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่1และ0เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะของหวยไซง่อนวันที่10กันยายน 2565 นะคะอยู่ที่2และ0ค่ะ ประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ9สามารถจับกับอะไรได้บ้าง98 91 90 92นะคะพี่น้องค่ะ8ก็เหมือนกันนะคะ89 81 81ด้านบนนะคะพี่น้องค่ะ81 80 82นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข2และเลข7นะคะเบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ล22และ77นะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ